โอ้โดนแล้วครับ ใหญ่ไหม โอ้โหดูตัว ปลาอะไรครับ เฮ้ย รถถังหรือเปล่า ใช่เปล่าในพัน
เออรถถัง
รถถังโอ้โห นี่ครับมาอีกหนึ่ง โอ้โหตัวนี้เป็นโลครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะและก็พรานมิตรอยู่ในเรือนะครับนั่น วันนี้ เราจะมีภารกิจกู้อวนกับกู้ลอบเหมือนเดิมครับ นักล่าอ่างเก็บน้ำทำงานแล้วนะ <laughs> วันนี้แม็กไม่ได้มานะครับไปกันสองคน หมายอ่างเก็บน้ำสะพานหินที่เดิมที่เก่าครับผมหมายหมานของเรานั่นเอง ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับวันนี้ว่าจะได้อะไรบ้าง จะพอได้กับข้าวไหมได้มากได้น้อยนะครับ เดี๋ยวไปนั่งเรือชมอ่างกันครับผม เติมน้ำมันยังไงพาน
เติมเรียบร้อยแล้ว
ไปก็เรา หัวแรกมาครับ ได้ไม่ได้ในพาน เดี๋ยวอาจจะได้ต้องเก็บอวนขึ้นเอาไป ซักกันทิ้งนะ เลอะแล้วครับนี่ หัวเมื่อกี้ไม่โดนเลยนะในพานโอ้ยหัวนี้มีนี่
อืมไม่มี
โอ้โดนแล้วครับ นี่ แหม่ลอยลำเลยนะ <laughs> ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
โอ้หัวนี้สิบสองเซนนะโอ้โหดูตัว แม่ นี่ สิบสองเซน เอ็น ยี่สิบครับ ตัวเป้งเลย เอ็นนี่ก็จะดึงขาดยากหน่อยนะ เอ็นเบอร์ใหญ่ครับ แต่ก็ไม่ขนามือหรอกใช่ไหมนายพัน <laughs> บางทีหาช่องปลดไม่ได้ครับ ปลาตัวมันใหญ่ พานมิตรบอกว่าไงสละตาอวนใช่ไหม
อืม
<laughs> เอาไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้ครับแลกไม่เป็นไร
อืมต้องสละออกได้อยู่
แปดขีดโลนึงได้นะตัวนี้เนี่ยเนาะ
ผม
รู้
อืม
อ่ะไหนชัดๆหน่อยนี่ครับ ปลานิลอ่างเก็บน้ำ เอา นับหนึ่งกันแล้ว <laughs> มีอีกป่ะนายพัน
น่าจะอีกตัวเนี่ย
เหรอ อุ้ยนุ่นไงนุ่นไงเห็นเห็น
แวบแวบแวบเนี่ย
เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว เห็นหางครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่นี่ว่า หูอ้วน
<laughs> หูอ้วน <laughs> แม่หลอนกันเองนะ
อืม
เห็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเออ
เนี่ย นี่นี่เขาดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่
<laughs> อ้าวแต่ตัวเดียวครับหัวนี้ มาต่อที่หัวนี้ครับเหมือนจะโดนแล้วนุ่นในพาน อยู่ไกลๆหน่อยเนาะ
โดนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนะไหนอะ ข้างหน้านุ่นเดี๋ยว โอ้ขาวๆนู่นน่ะเนาะ นั่น ปลาอะไรครับ
โอ้
เฮ้ย รถถังหรือเปล่า ใช่เปล่าในพาน
เออรถถัง
รถถังโอ้โหปลายี่สกครับ หนึ่งตัว รถถังฝั่งทนอุ้ยตรงนี้ตวง นู่นโอ้หัวนี้ติดสองตัวแล้วครับ อันนี้สักก่อน ไม่ ภาษานักตกปลาเขาเรียกเจ้ารถถังใช่ไหมนายพัน
อืมอันนี้เด็กรถถัง
ไอ้รถถังอ่ะ
อืม
อันนี้ก็อันนี้เราเป็นรถถังมินิอยู่นะ
อืม มันแรง
แต่ไซส์ใช้ได้แล้วนะอย่างเงี้ยนะ โตแล้ววันนั้นเราได้ตัวหนึ่งตายแต่ว่าเล็กกว่านี้เยอะครับ
ได้แล้วขนาดนี้ก็ได้แล้ว
นี่ เอามา <laughs> ข้างหน้าก็ยังมีอีกครับ ข้างหน้าปลาอะไรขาวขาว ขาวขาวดำดำปลานิลหรือเปล่า เออนู่น
นี่
โอ้ เพิ่งติดหรือเปล่าเนี่ยเนาะ <laughs> ติดบางๆเบาๆนะ เอา หัวนี้โดนสองตัวครับ วันนี้เราเราได้ เลิกเก็บอวนขึ้นนะนายพราน
อืม
<laughs> เอาไป สะบัดทำความสะอาดเนาะเอาไปล้างที่บ้านครับเพราะว่า มันดำเหลือเกินแล้วนี่อวนนี่ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาลงใหม่ครับ นานๆเข้าถ้าตะไคร่จับปลามก็จะไม่ติดนะ สละอีกแล้วใช่ไหม
อืมสลายตา
<laughs> ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ปลดระวางใช่ไหม เพราะอวนอย่างนี้มันก็ต้อง ตาอวนมีไว้สำหรับดึงให้ขาดอยู่แล้วครับเวลาปลาใหญ่ๆติดนี่ เอามา <laughs> อีกหนึ่งตัว หมดไหมหมดแล้วนะหนูนะ
หมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยว ไปหัวต่อไปครับ หัวนี้ก็ติดใช่ไหมนายพราน
อืม
ติดลึกเนาะ
ติดปลาด้วยติดจอด้วย
<laughs> มันจมอ่ะต้องเอาสวิงล้วงขึ้นมาครับ โตเปล่ายังไม่รู้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะหลุดโอ้ย พาน โอ้โหตัวนี้เป็นโลครับ น่าจะใหญ่สุดที่เคยได้อ่ะ ถึงว่าไงมันดึงดำลงไปติดตอได้เนาะ
ขาดทั้งปึ๊ด
<laughs> นี่ดู แม่ ใหญ่ๆครับตัวนี้ใหญ่จริง ขาดดังปึ๊ดเหรอ
อืม ติดตองัดขึ้นมาจากตอ
ไม่งั้นดึงไม่ขึ้นเนาะเดี๋ยวจะหลุดเอาอ่ะไม่ใช่สวิงล้วงอ่ะ อ่าหัวนี้ก็ เอ็น เบอร์ ยี่สิบ อ่า เอ็น อ่าตาสิบสองเส้น หัวนี้ก็สิบสองเส้นครับ แม่ชักติดใจเบอร์สิบสองแล้วนะ
ใช่
สิบสองเซนมีแต่ใหญ่ๆนะนะครับนะ <laughs> อาจจะได้เปลี่ยนเป็นสิบสอง หรือไม่แน่อาจจะไปเพิ่มเป็นเล่นสิบสี่ดูนะนายพันนะ ติด
อาจจะ
จะมีติดไหม แต่ว่าปลาไซส์มาตรฐานอ่างเก็บน้ำนี้ก็เนี่ยฮะสิบเซนเนี่ยได้อยู่ ตัวขนาดนี้ก็กำลังกินกำลังสวยแล้วครับ โอ้ยจะจะจะหางติดหางติด <laughs> อ่ะเรียบร้อยอันนี้ได้ตัวหนึ่งนะ โดนไหมอันนี้
โดนโดนโดนตัว
โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ปลาอะไรปลานิลเหรอ
ปลานิล
เอา นี่ครับมาอีกหนึ่ง อ่ะ มาครับใส่มา ปัง มีอีกไหม
ดูก่อน
ทุ่นจมๆเนาะ
ใต้น้ำมีเปล่า
<laughs> ทุ่นจมๆใช่ไหม
จมเปล่า
ทำไมขาวยาวอย่างนั้นนะ <laughs>
เงียบ
เงียบใช่ไหม
อืม
อ้าวยังดีครับยังได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เป็น ภารกิจเอาชีวิตรอดนะนายพราน ตอนแรกมากู้อวนอย่างดีเนาะ
อืม
สุดท้ายมาเป็นภารกิจเอาชีวิตรอดเพราะอะไรครับ
เครื่องเสีย
เครื่องเสีย <laughs> ยังดีนะที่ไหวตัวทัน แล้วก็ให้นายพราน วิ่งมุ่งเข้าหาฝั่งที่ใกล้ที่สุดให้เร็วที่สุดเนาะ
อืม
นี่ แต่ก็เมื่อกี้พายมาพักใหญ่แล้วครับห่างจากฝั่งประมาณ น่าจะ ราวๆร้อยสองร้อยเมตรอะ จำพายเอาก็ยังชั่วครับอย่างน้อยถึงฝั่งก่อน ก็ยังดีนะนายพราน ดีฝ่าไปเสียอยู่กลางอ่างแล้วโอ้โห ต้องพายเข้า ระยะไกลกว่านี้นี่ตายก็ตายเลยนะ กู้อวนยังไม่เสร็จด้วยเนาะ
อืม
โอ้ยเสียดายครับ เดี๋ยวต้องเอาเรือมาจอดหลบลมไว้นี่ก่อน แล้วเอาเครื่องกลับไปทำ แล้วก็วันหลังขึ้นมากันใหม่ครับเดี๋ยวสรุปคลิปแค่นี้ก่อนดีกว่า โอ้ยรอดแล้วครับ เอาเรือขึ้นมาตรง สปริงเวย์นี่ ซึ่งอยู่กับอีกฟากหนึ่งของที่จอดประจำเรานะแต่ว่าตรงนี้มันยังดีครับเรายังมีทางเดินกลับบ้าน ที่มันง่ายกว่าพายเรือภารกิจวันนี้ต้องหยุดกลางคันนะครับขออภัยเพื่อนๆพี่น้องนะนะด้วย ไอเสียงดังแก๊กๆเนี่ยเสียงท่อชาวบ้านนะครับนี่ เขาทำท่อต่อการลักน้ำลงไปในสวน นั่นนะครับ <laughs> อ้าว รอบก็ยังไม่ทันได้วางนะ กู้มาลูกนึงไม่ได้ปลาใช่ไหม
อืม
ก็ยังไม่ทันเอาได้ไปวาง เอา
หาตัวเองวันนี้
ในห้าตัว อวนยังเหลืออีกจะสามสี่หัวได้เนาะ แล้วก็รอบอีกสามลูกครับยังไม่ได้กู้เลย เนี่ยดูตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยนะ
ใหญ่
อืม ดูครับ อ่ะ ก็ถือว่ายังพอได้กับข้าวแหละ รอดแล้วล่ะชีวิตตอนนี้นะ <laughs> อ้าว แม่คิดทันครับมุ่งเข้าหาฝั่งที่ใกล้ที่สุดก่อน แล้ววันนี้ก็ค่อนข้างจะมีคลื่นมีลมเนาะพายโต้ลมตายเลยนะนายพัน
เหมือนตะไปอยู่กลางแล้วตายเลย
<laughs> แขนบวมแน่นะ <laughs> อ่ะห้าตัวได้สักเท่าไหร่สองโลได้นะสองโลเผลอๆสามโลนู่นแหละ
ได้อยู่สองโล
ตัวใหญ่อ่ะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยว จะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ย ไปทำเมนูอะไรก็ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ มาครับเข้าครัวพื้นบ้านกันนะยาย
จ้า
วันนี้แม่ครัวจะทำเมนูอะไรครับ
ลาปลายี่สกทอดจ้า
ลาบปลายี่สกทอดกรอบใช่ไหม
จ้า
อ่ะเริ่มเลยเริ่มจากใส่น้ำปลานะยาย
จ้า
ใส่น้ำปลาแล้วทำไงครับ
ใส่
อ่าผงปรุงรสรสราชาใช่ไหม
จ้า
แล้วก็ที่คู่กันก็ต้องคือ อะไรครับอันนี้
ชูรสจ้า
<laughs> ราชาชูรสนะ
จ้า
อ่า น้ำปลารสราชาราชาชูรส จากนั้นก็บีบมะนาวใช่ไหม
จ้า
เป็นเมนูลาบปลานะครับวันนี้ <laughs> อ่า ปลายี่สกที่เราไปกู้อวนได้มาหนึ่งตัวนะวันนี้มาจัดเมนูลาบให้ชมกันครับ จากนั้นใส่อะไรครับยาย
ใส่ปลาทอดจ้า
ปลายี่สกทอดกรอบนะครับ
จ้า
อ่า แล้วก็ใส่อะไรต่อ
ใส่พริกจ้ะ
พริกป่นเนาะ
จ้า
ที่เราเตรียมไว้ใส่หมดเลยใช่ไหม
จ้า
เรากะปริมาณไว้แล้วนะยาย
จ้า
<laughs> พริกป่นตามด้วยข้าวคั่ว
จ้า
อ่า จากนั้นก็ทำไงครับ คลุกเหรอ
คลุกก่อนจ้ะ
พอคุณยายคลุกได้แบบนี้แล้วเนี่ยต่อไปจะใส่อะไรครับ
ใส่หอมจ้ะ
ใส่เครื่องลาบเนาะ
จ้ะ
หอมแดงซอย
กระเทียมจ้ะ
กระเทียมซอยครับ แล้วก็ตามด้วย
ผักชีจ้ะ
ผักชี ต้นหอม <laughs> ซอยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะยาย
จ้ะ
แล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะผักชีใบเลื่อยอ่ะเนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีพริกทอดด้วย
จ้ะ
อ่าใส่หมดเลยครับ นี่ จากนั้นก็คลุกนะครับ ปลาเนี่ยเราเอาไปทอดซะก่อนมันก็จะดับคาวได้นะยาย
จ้ะ
ปลายี่สกก้างมันค่อนข้างเยอะคล้ายๆปลาตะเพียนเนาะ
จ้ะ
เราทอดให้มันกรอบทั้งก้างไปเลยครับกินได้อร่อยด้วย <laughs> สุดท้ายใส่อะไรครับยาย
ใส่เทียมเจียวจ้ะ
ใส่กระเทียมเจียวด้วยนะ
จ้ะ
อ่า แบบนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วใส่จานนะยายนะ
จ้ะ
ได้เวลาชิมกันแล้วนะครับ ดูครับดูดู น่ากินมาก อืม ลาบปลายี่สกทอดครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกัน มาครับ วันนี้เราจัดกันสองเมนูนะยาย
จ้า
ข้าวต้มปลาชะโด
จ้า
แล้วก็ลาบปลายี่สกเนาะ
จ้า จ้า
<laughs> แต่ว่าเราแยกคลิปกันนะครับ แค่ทำพร้อมกันเฉยๆ ก็วันนี้สาวน้องค้ายังไม่อยู่ครับ มา มาลองเลยแล้วกัน นี่ครับ อ่ะ ตัว ตัวเล็กแหกปากอยู่ในบ้านอีกแล้วครับ <laughs> เอา ลูกโดดครับ พริกทอดนี่ต้องมีอร่อย เป่าดีไหมยาย เป่าไล่ความเผ็ดเนาะ ไม่ร้อนหรอก <laughs> แต่เผ็ดแน่นอน อืม สุดยอดเลยครับ กับแก้มนี่เด็ดมากๆครับ แม็กถือกล้องอยู่นะ มันเล็งอยู่ครับ อืม พอเราทอดก่อนเนี่ย มันกินง่ายขึ้นเยอะเนาะยายเนาะ
จ้า
มันกรอบ กั้งเนี่ยกรอบไปกับเนื้อปลาเลยครับ อร่อย ก็ชิมให้ดูเท่านี้พอนะยาย
จ้า
ตอนนี้น้ำลายเต็มปากแล้ว เดี๋ยวขอกินลาบกันครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วย
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย